สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวนลินี ปิยะ จื่อซอ จื่อน้องปิยาเจ้า
สวัสดีครับกับผมจื่อนายสุภกิจเจนพยัคฆ์ จื่อซอจื่อว่าน้องไพบูลย์ เฮาสองคน อยู่ศูนย์การเรียนรู้ขับซอล้านนาของประครูประยัดวันลังกา จะมาซอตามร้อยพอในเรื่องกำสอนป่อภูมิพล เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ลอน ป้อแห่งแผ่นดิน หมู่ศิลปินน้อมเกล้า ถวาย บาทได้ องค์ภูวนัยภูมิพลบาทเต้า หมู่เฮาคนไทยทั่วทุกแหล่งดาว ปอดเจ้าสั่งสอน แนะนำตามรอยพระบาทได้จดจือจำพระป้อองค์คำสู่สวรรค์จันฟ้า ป่อภูมิพลสู่สวงสวรรค์ องค์พระราชันรัชกาลที่เก้า ท่านปิ่นห่มโพห่มใสนั้นเล่าองค์พระบาทเจ้าผู้มีพระคุณ พระปารมีบ่มีเสื่อมสูญ ทรงปิ่นใบบุญแผ่ไปทั่วลาปกครองพระรากามาเมินแต่แล้ว
ปกครองประเทศได้เจ็ดสิบปี บุญปารมีองค์พระป่อคา ประชาคนไทยทั่วทุกแหล่งลาประชาไพร่ฟ้าหักสามาคิง สวามิภักดิ์ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีจงรักภักดีต่อองค์บาทไตจะหาภายไหนมาเทียมป่อนิ่ง
องค์พระปอเจ้าท่านได้สั่งสอน ผาโศกนี้ก่อนคนไทยทั่วหน้า พระองค์เสด็จว่าไปทุกหย่อมยาประชาไพร่ฟ้าอยู่ดีกินดี เศรษฐกิจพอเพียงเฟื่องฟูดีหลี ย้อนป่าและมีองค์พระบาทเจ้าทุกโศกมองเหงาความสุขมากล้น
ตามรอยพระบาทพระเจ้าอยู่หัว ปฏิบัติปัดปัวกันนอทั่วดาว ในน้ำมีป่าในนามีเขา องค์พระป้อเจ้าสั่งสอนฮือทำ ใจรักปรัชญาเศรษฐกิจนานำอยู่อย่างประมาณมีเหตุผลดังอันมีภูมิคุ้มกันที่ดีอย่างนั้น
เศรษฐกิจพอเพียงมีสองเงื่อนไข องค์ผู้ว่าในสั่งสอนเนอเจ้า กันอย่างที่หนึ่งความโหนั้นเล่าในหลวงบาทเจ้าสอนปวงชนชาวไทย กันอย่างที่สองจักเล่าขานไข่ คุณธรรมนอนายเสียงอย่างเสียงขานความหูคุณธรรมกู้กันอย่างนั้น
ตามรอยพระบาทนักปราชญ์สยาม ทั่วทุกเขตคานขนานนามให้ พระราชดำรัสองค์พระบาทเต่าองค์พระบาทเจ้าสั่งสอนคนไทย ความสามัคคีวินัยสดใส ซึ่งเป็นปัจจัยสร้างชาติก้าวหน้า องค์พระราชาสั่งสอนไพร่ฟ้า
คำสอนของพ่อมีนักหนานำ คือกำธรรมกำชูชาติเก่า เป็นกำประกาศในธรรมนั้นเล่าองค์พระบาทเจ้าท่านเป็นคนดี ครองราชด้วยธรรมผู้นำวิธี สัจจะปฏิพีตึงวันใจใจจารึกไว้ในแผ่นดินแผ่นฟ้า
จะลึกกำป้อไว้ในดวงใจ จะลึกไว้ในแผ่นดินถิ่นลา จะลึกกำป้อไว้ในแผ่นฟ้าไว้เคียงดาราสดใสสกาว ป้อส่องสว่างอยู่กลางเวหาวกู้เดือนกู้ดาวตีส่องโลกกว้างเป็นแสงน้ำตางตึงวันคำเจ้า
มหาราชตำนานของราชสยามทั่วทุกเขตข้ามขนานนามให้ เก็บอุ่นไอรักภูมิพลป่อไว้สถิตอยู่ในชาวไทยตั้งมวล เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญ ชาวไทยตึงมวลตีในโลกลาล้านแห่งน้ำตาไหลบาดดาว
บันทึกความงามของป้อนั่นนอ บันทึกบ่ปอนอตัวป้อเจ้า มันเกินบันทึกโอ้ยนอนั่นเล่าองค์พระป้อเจ้าป้อแห่งแผ่นดิน สิ่งที่ป้อทำนั่นเป็นความจริงอยู่กู้แผ่นดินตึงวันใจใจเทิดภูว่าในพระเกียรติป้อไทย
คำสอนของพ่อมีหลายประการสืบเป็นตำนานกับโบราณเก่าเงา จดจำใส่ใจคนไทยหนุ่มเท่ารัชกาลที่เก้าป้อภูมิพล ป้อเป็นน้ำฟ้าป้อเป็นน้ำฝน บันดาลบันดลคนไทยทั่วห้องสุขสะโมสอนจึงวันคำเจ้า
ป้อแห่งแผ่นดินศิลปินขับขาน องค์พระผู้บานภูมิพลบาทไต ได้ส่องสว่างนำตางเอาไว้คือได้มุ่งใฝ่ในทำความดี เก็บอุ่นไอรักด้วยใจสุขขีองค์พระผู้มีภูมิพลบาทไตคือยั่งยืนไปนิรันดร์ชั่วฟัง
และน้ำจะเปลี่ยนระบำเป็นทำนองปั้นไฟ เออ ในหลวงอยู่ในใจเฮา ในหลวงอยู่ในใจเฮาคนไทยทุกเหล่าจงรักภักดีย้อนปาลมีแผ่ไปไพศาลพระองค์ผู้บานหนึ่งวันบ่ขาด เออเออ เออ เออ เออ
บันทึกไว้ในแผ่นดิน บันทึกไว้ในแผ่นดินองค์พระภูมินทร์ศิลปินน้อมกราบยังมาซึ่งทราบบุญคุณใหญ่หลวงหมู่เฮาตั้งปวงเชิดชูนพระคุณท่าน
เออเออเออ เออ พระราชกรณี พระราชกรณีองค์พระผู้มีท่านได้สอดส่องทำตามขั้นลองขององค์ในหลวงท่านบ่เห็นห่วงตั้งใดสักอย่าง เออเออ เออ เออ เออ
พระองค์มีพระปรีชา พระองค์มีพระปรีชาต่างๆนานาเฉลียวฉลาดใต้ฝ่าพระบาทมิ่งขวัญปวงชนป่อภูมิพลเป็นแสงสว่าง
เออเออ เออ เออ ท่านเป็นนักปราชญ์ไอซีที ท่านเป็นนักปราชญ์ไอซีทีเทคโนโลยีศิลปะทุกอย่างนวัตกรรมเยี่ยมยอดจริงๆแป่งเขื่อนแก้มลิงเออน้ำไปอยู่ เออเออเออ เออ เออ
การศึกษาและการดนตรี การศึกษาและการดนตรีศาสตร์พระภูมิจักรียอดเยี่ยมการทำฝนเทียมการทำฝนหลวงหมู่เฮาตั้งปวงสบายกลุ่มเจน เออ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 
เออ สปาการพัฒนา สปาการพัฒนาศาสตร์พระราชาป่อนั้นเยี่ยมยอดมากึดถึงหอดป่อผู้มีพ้นหมู่ประชาชนเคารพพระองค์ท่าน เออเออเออ เออ
สัปปะโครงการพระองค์ สัปปะโครงการพระองค์พระราชประสงค์ดำรงคงอยู่ไผๆก็หูกู้กับแผ่นดินป้อแห่งธานีศิลปินเยี่ยมยอดเออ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 
เออเอ
เออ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 
อ ประชาชนอยู่จุ่มเจยบาน ประชาชนอยู่จุ่มเจยบานเพราะบริบาลปกหัวงำเกตคนทั่วเขตใต้เหนืออีสานตะวันออกภาคกลางพระผู้บานปกห่ม เออเออเออ เออเออเออ
หมู่เฮาจงรักภักดีหมู่เฮาจงรักภักดีองค์พระผู้มีท่านได้ทรงโปรดมาผายมาโพดหมู่มวลประชาขับห้องซอมาขอจบลงก่อน
เออเออ
เออ
เออ เออ